โอเคค่ะน้องๆ เรามาเริ่มกัน เอ้ย ไม่ได้เริ่มสิ เรามาต่อกันในบทที่ เอ้ย ในตอนที่ 7 ใช่ไหม หรือตอนที่ 8 ตอนที่ 8 โอเค ตอนที่ 8 เราติดค้างกันตรงไหนแล้วนะ ตอนนั้นพี่ถึงตรงไหนแล้ว เราถึงตรงที่อะไร ถึงตรงที่ 18 ใช่ไหม ก็คืออะไร คือ ornithology คือการศึกษาเกี่ยวกับนกหรือปักษีวิทยา ต่อไปก็คือข้อที่ 19 ซึ่งพี่แอบเขียนไว้นิดนึงนะคะ ข้อที่ 19 คือ paleontology คือการศึกษาเกี่ยวกับซากนะคะ ดึกดำบรรพ์นั่นเอง อ่ะ จดไปค่ะน้อง ซึ่ง ซากดึกดำบรรพ์นี้มีชื่อเป็นภาษาไทยนะคะ คือ บรรพชีวิน วิทยาค่ะ จดไป Paleontology การศึกษาเกี่ยวกับซากดึกดำบรรพ์ บรรพชีวินวิทยานั่นเอง โอเคนะ ถ้าไม่ทันก็สต็อปได้ ต่อไปข้อที่ 20 นะคะ Parasitology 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 นะคะ อ่ะ คุ้นๆไหมคำว่า parasit คุ้นๆใช่ไหมเพราะน้องเป็นอยู่ไม่ใช่ <laughs> Parasit ก็คือพวกที่มันชอบเกาะชอบอยู่พวกพยาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้อง Parasitology ก็คือการศึกษาเกี่ยวกับอะไร การศึกษาเกี่ยวกับพวกปรสิตต่างๆ พยาธิต่างๆนั่นเอง การศึกษา เกี่ยว กับพวก อะไร ปรสิตใช่ปะ เขียนผิด ทำไมไม่ทักล่ะคะ เขียนผิดนะคะเนี่ย เกี่ยวกับพวกปรสิต โอเค การศึกษาเกี่ยวกับพวกปรสิตนะ ปรสิตหรือพยาธิต่างๆ ปรสิตต่างๆ แค่นี้ดีกว่า Parasitology การศึกษาเกี่ยวกับพวกปรสิตต่างๆ โอเค ต่อไปข้อที่ 21 ข้อที่ 21 นะ 21 ก็คือ physiology คุ้นๆกับคำว่าฟิสิกส์ใช่ไหม มันคือสาขาวิชาหนึ่ง โอเค physiology คือการศึกษา เกี่ยวกับการทำงานของโครงสร้างร่างกายต่างๆ การศึกษาเกี่ยวกับ พี่ต่อนะคะ เกี่ยวกับการทำงาน หน้าที่ อุ้ยเขียน หน้าที่บทบาท ของโครงสร้าง ต่างๆ โอเค physiology คือการศึกษาเกี่ยวกับการทำงานหน้าที่บทบาทโครงสร้างต่างๆ ซึ่งแตกต่างกับสันฐานวิทยา สองอย่างนี้จะมีคนที่สับสนมาก น้องอาจจะไม่สับสน แต่คือมันมีส่วนมากไง สันฐานวิทยาหรือ morphology ที่พี่บอกไปตะกี้ข้อที่เท่าไหร่ 17 เขาบอกว่ามันคือสันฐานวิทยาคือศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างเท่านั้นนะคะน้อง ไม่เกี่ยวกับการทำงาน ซึ่งถ้าเป็นการทำงานของโครงสร้างเนี่ย มันก็จะเป็นข้อที่ 21 ก็คือ physiology หรือมีชื่อภาษาไทยก็คือสรีรวิทยานั่นเอง โอเค เขียนผิดแป๊บหนึ่งโอเค เดี๋ยวจำสับสนกันนะ เดี๋ยวน้องๆ พี่มีข้อสอบให้ดูว่ามันจะสับสนกันยังไง โอเค อ่ะ ต่อไป 23 แล้ว เสร็จแล้ว เย้ พี่ 22 ล่ะ โอเค ลืม 22 ไปได้ยังไงเนี่ย ตลอดตลอดตลอดเลย 22 taxonomy taxo เหมือนแท็กซี่หรือเปล่า โอเค ไม่เหมือนนะคะ พี่เล่นมุกไม่มีใครตลกเลย taxonomy คือการศึกษาเกี่ยวกับการจำพวกของสิ่งมีชีวิตค่ะ คือสิ่งมีชีวิตในโลกเรามันเยอะไหม เยอะนะ ถ้าเยอะพอเยอะพออะไรที่มันเยอะๆแล้วนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็เลยต้องจัดจำพวกมันอย่างเช่น พวกอะไรเลี้ยงลูกด้วยนม พวกสัตว์ปีก พวกอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการจัดจำพวกมันเป็นวิชาเลยนะคะน้อง คือเป็นวิชา taxonomy เลย คือเรียนเกี่ยวกับการจัดจำพวกเลยอะค่ะน้อง ซึ่งมันเยอะมากจริงๆแล้วมันมีเยอะแล้วเราต้องเยอะจนเราต้องเรียนนะน้อง ซึ่งการจัดจำพวกนี้มีชื่อเป็นภาษาไทยน้องๆอาจจะเคยได้ยินนะคะ นั่นก็คืออนุกรม กรมวิธานนั่นเอง โอเค เย่22แล้ว ต่อไปข้อที่ 23 เปลี่ยนชื่อกัน เปลี่ยนสีกัน สีแดงไปเลย เพื่อความสำเร็จของเราจะจบแล้วนะคะ ข้อที่ 23 สุดท้ายก็คือ zoology นั่นเอง zoology คำว่า zoon เคยเห็นไหม แปลว่าสัตว์ใช่ไหม นั่นก็คือ การศึกษา เกี่ยวกับ สัตว์ เกี่ยวกับสัตว์เลยค่ะ โอเคไหม สวนสัตว์อะไรเงี้ย หรือมีชื่อภาษาไทยก็คือ สัตววิทยานั่นเอง โอเคไหมคะ เสร็จแล้ว ถึง 23 มาแล้ว เป็นไงเหนื่อยไหม ร้านเขาว่าพิมพ์ตกมา พี่เลยต้องให้น้องช่วยเขียน โอเคปะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกัน หรือว่าอยากพักก่อน อยากพักใช่ไหม พี่ไม่ให้พักหรอก ต่อกันเลยดีกว่า โอเค เราจะมาต่อกันนะคะ ซึ่งไอ้ 23 ข้อเนี่ย ถ้าถามพี่ว่า มันออกข้อสอบไหมน้อง ออกข้อสอบไหมพี่อะไรเงี้ย บอกว่าออกน้อยมากนะคะ ประมาณ1ข้อต่อ 1 ฉบับ ซึ่ง 1 ฉบับมี 100 ข้อ ก็คือมันออกน้อยมากเลยเกี่ยวกับสาขาเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวต่อมาพี่จะเอาตัวอย่างข้อสอบมาให้น้องดูนะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่ขอจบ ม้วนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ แล้วเจอกันม้วนต่อไป สวัสดีค่ะ